สวัสดีครับ <laughs> มึงได้เติมเพชรมานะสองร้อยห้าสิบเพชรเลยไม่ใช่สองร้อยเพชรเฉยๆ ห้าสิบพ่อ รับนี่ก่อน โอเค ปืนปืน เศร้าอีกแล้ว เล่นเลยดีกว่าเซิร์ฟเลยดีไม่ได้เซิร์ฟดีหมดเลยดี ดีสี่ด้วยเราจะไม่ลงแรงนะเราจะเล่นแบบวอร์มๆเพราะกูเพิ่งเข้าเกมมาไม่ใช่หรอก เพิ่งเข้าเกมมา มา มันจะเริ่มเกมมันอะ มา โอเค เข้าเกมเลย เอาแล้วภาพมันไม่โหลดเลย เปลี่ยนมุม เปลี่ยนอย่างนี้ต้องเปลี่ยนมุมกันหน่อยนะ เอามันมองไม่เห็น เอาไว้งั้นแหละเฮ้ย วิ่งเข้าบ้านแล้วเนี่ย เพื่อนเพื่อนเห็นนี่ร้องโปเฮ้ยโปเฮ้ยวิ่งเข้าบ้าน ไม่ต่อทำไมหรอ ไม่แจกปืนนะครับไม่แจกไฟด้วยนะครับ สองเม็ดเองนะสองเม็ดเองนะ เฮ้ย สุดยอดเลย เฮ้ยโอ้โหลอยหลังอ่ะไอ้ยี่ไก่ไอ้สัตว์ หันหลังกู มึงไม่น่ามาซุบอีเด็กเป็ด ยิงหลังกูมึงไม่เราไม่สำนึกพี่อ่ะ เอาลัดสดกูไม่ทุบกูล่ะ ก่อนเอาอีกเลี่ ตายตั้งไงสัตว์กับกู ตายตายตายเฮ้ยอะไรวะมึงไม่ตาย ทำไมอยากให้มึงตายมึงทุบกูงี้ ที่จะให้กูยิงไม่ยอมให้กูยิงรัดด้วย อะไรเลย มีสองร้อยเพชรซื้ออะไรดี มีมันไม่มีที่อะไรซื้อหรอกสองร้อยเพชร เก็บอีกเก็บอีก ประมาณ ไม่ซื้อตัวละครซื้อท่าเต้นเว้ย ไม่ซื้อตัวละครอะไรทั้งสิ้น ซื้อท่าเต้น ไปไป แต่มันจะมีท่าเต้นที่กูซื้อให้มันไหนเฮีย ท่าเต้นไม่สามร้อยเพชรเนี่ย เพชรนี้อะไรสองร้อยเพชร ไปซื้อเพิ่มได้อะ ไม่มีสองตัว ทำยาก่อน เนี่ย มันอัดตัวกูแหลกเลยทีมมัน เจ้า อืมอัดตัวมาอัดตัวตัด แล้วมันไม่ล็อกตัวพี่ดาวโอ้ยเกมจอกไอ้สัตว์ โอ้โห เพื่อนไม่ไม่ทำหาเลย มึงมึงเคยช่วยกูไหมเนี่ยแม่งมาจากร้านกูเนี่ย เว น่ะร้านกูหมดเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ ไอ้เหี้ยเบอร์หนึ่ง เว รอร้านอย่างเดียวตาย ดูที่ทีมเนี่ยจอกไอ้สัตว์ ไม่ทำเหี้ยหรอก ที่มึงจะมาวิ่งใส่ก็ได้แม่งไม่มีใครวิ่งใส่ตัวเลย แม่งให้กูวิ่งไปก่อน แม่งให้แม่งแม่งให้กูยิง เริ่มตั้งไงอย่าน้อยก่อนแล้วค่อยแม่ง มาเล่นสู้ไอ้เหี้ย มา เดี๋ยวมาแป๊บ